ดูครับ นี่หัวสวยๆเลยครับ หัวตัวนี้สวยมาก เป็นหัวบานๆเหมือนพ่อมันนะ นี่เป็นสีฟางข้าวเพชรผู้นะครับ อืมมองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย ครับ ถ้าโอเคตัวนี้ขอวิดีโอเพิ่มเติมได้ครับแต่ผมจับท่าวิ่งให้ดูอันนี้ถ่ายคร่าวๆให้ดูก่อน นี่ครับหัวมันประมาณนี้เลยครับ นี่ หัวสวยนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ ถ้าชอบเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโออีกให้ท่าเดินดูก็ได้ ไม่ต่างกันนะครับถ้าเดินท่าอุ้มอุ้มไม่ใช่มันเหนื่อย <laughs> กว่าจะถ่ายได้ นี่ครับหรือวิดีโอคอลมาดูก็ได้ครับ โอเคนะครับพี่